หัวเลททองคำหลวงพ่อรวยปี หกสาม รุ่นรวยเหลือล้น ขนาดน้ำหนัก หนึ่ง บาท เลี่ยมทองยกซุ้มหัวสิงหนาๆฐานกว้างๆ ฝังเพชรเบลเยียมแท้น้ำงาม พร้อมเปลี่ยนสายทองแบบตันขนาดน้ำหนัก สอง บาทแบบนี้ใช้งบเท่าไหร่ ไปชมกันเลยค่ะ รายการนี้นะคะ ลูกค้านะคะอยากจะให้เรานะคะออกแบบงานที่สวยงามเป็นเลทคู่กันนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้เราโพสต์กันไปแล้ว ซึ่งจะเลี่ยมนะคะเป็นแบบฐานกว้างๆนะคะ เน้นไปที่งานเพชรแท้ค่ะ และสำหรับหัวทองคำเราจะทำการยกหนาขึ้นมากเป็นพิเศษนะคะ แล้วก็เน้นไปที่ฐานกว้างๆค่ะ ตัวกรอบนะคะ เส้นนี้นะคะ ลูกค้าใช้งบไปอยู่ที่ สองหมื่นแปดพัน บาทในงานเลี่ยมเพชรแท้ค่ะ และสำหรับสายทองนะคะ ขนาดน้ำหนัก สอง บาท ลูกค้าเลือกเส้นที่ยาวมากๆนะคะ แล้วก็ด้วยข้อมือลูกค้าที่ยาวแค่ สิบห้า เซนติเมตร ตัดต่อออกมาเลยเหลือได้เยอะมากๆ เลยใช้งบไปแค่ สามหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองค่ะ ถ้าใครมีหัวทองคำนะคะ อยากจะจัดแบบนี้เรียนเชิญได้เลยนะคะ ที่ห้างทองรักสิริคลองหลวงหน้าตลาดสดอัยรา หลังตลาดไทยปักหมุดแล้วมาเจอกัน แล้วมาใช้บริการกับทีมงานของเราค่ะ